ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดกรุงเทพกบินทร์บุรีกำลังจะเข้าสู่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราในชานชาลาที่สองนะครับ ผู้โดยสารที่ ยืนชิดขอบชานชาลาหรือเดินข้ามไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ